แมนซิตี้โกงความตายนาทีบาป ส่วนสเปอร์และเอฟเวอร์ตันพังคาบ้านเละเทะพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 13 นี้บอกเลยว่าเดือดจัดครับ คู่แรกเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 เกมนี้กว่าจะมีประตูต้องรอถึงช่วงท้ายเกม นาทีที่ 81 เจ้าบ้านนำก่อนจากจุดโทษของอีกอร์ทิอาโก แต่อึดใจเดียว นาทีที่ 85 เบอร์ลี่ตีไข่แตกทันควันจากจุดโทษของเซียนเฟลมิง แต่เจ้าบ้านไม่ยอมครับ นาทีที่ 86 อีกอร์ทิอาโกคนเดิม ซัดประตูที่ 2 ให้ทีมขึ้นนำอีกครั้ง ก่อนที่ดังโกอูอัตตาวาจะมาย้ำชัยปิดกล่องในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+2 หลังจากเกมคู่นี้จบลงทำให้เบรนท์ฟอร์ดขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 8 ชั่วคราว มี 19 คะแนน ส่วนเบอร์ลี่ยังคงจมอยู่ในโซนตกชั้นที่อันดับที่ 19 ชั่วคราว มี 10 คะแนน เกมนี้เบรนท์ฟอร์ดแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในช่วงท้ายเกม โดยเฉพาะการฉกฉวยโอกาสจากลูกตั้งเตะ และความผิดพลาดของคู่แข่ง ชัยชนะนัดนี้ช่วยให้พวกเขากลับมาอยู่ในเส้นทางลุ้นพื้นที่ยุโรปอีกครั้ง ส่วนเบอร์ลี่ต้องรีบแก้ไขปัญหาเกมรับที่เสียสมาธิในช่วงเวลาสำคัญ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ทำให้พวกเขาเสียแต้มสำคัญเป็นหลายนัดแล้วครับ มาต่อกันที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด ในเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเฉือนชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เปิดฉากมาแค่นาทีแรกแมนซิตี้นำไวทันทีจากฟิลโฟเดน ต่อด้วยนาทีที่ 25 กวาดิโอบวกเพิ่มให้เจ้าบ้านหนีห่าง แต่ครึ่งหลังลีดฮึดสู้ นาทีที่ 49 คาเวิร์ดเลวินยิงไล่มา และนาทีที่ 68 แฟนเรือใบช็อกตาตั้งเมื่อลูคัสเอนเมชายิงตีเสมอได้สำเร็จ เกมทำท่าจะจบเสมอ แต่สุดท้ายช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+1 ฟิลโฟเดนก็มาสวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยให้ทีมจนได้ครับ หลังจากเกมคู่นี้จบลงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 2 ชั่วคราว มี 25 คะแนน ส่วนลีดยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 18 ชั่วคราว มี 11 คะแนน ซึ่งแมนซิตี้เกือบเอาตัวไม่รอดในบ้านตัวเอง แม้จะนำห่างไปก่อน แต่กลับปล่อยให้ลีดส์ตามตีเสมอได้ แสดงถึงช่องโหว่ในเกมรับที่ยังแก้ไม่ตก แต่ด้วยคุณภาพของผู้เล่นแนวรุกอย่างฟิลโฟเดนก็ช่วยให้ทีมรอดพ้นความพ่ายแพ้และเก็บ 3 แต้มสำคัญไปได้แบบหืดจับ ส่วนลีดส์แม้จะแพ้แต่ก็ได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆด้วยสปิริตนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ คู่ถัดมา